ชื่อหนังสือจากความทรงจำ เขียนโดยอุบาสิกาถวิล บุญทรง วัติรางกูล ตอนที่ยี่สิบสี่ ชื่อเรื่อง รูปหล่ออย่างนี้คุณตกนรกแน่ๆ ดูเหมือนจะเป็นปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จำได้ว่าอากาศเวลานั้นค่อนข้างเย็น ข้าพเจ้านั่งอยู่ท้ายๆศาลา สภาธรรมกายสากล ในวงเล็บหลังคามุงจากของวัดพระธรรมกาย นั่งเป็นประจำอยู่ทุกวันอาทิตย์ ไม่ได้เข้าไปนั่งรวมกับกลุ่มชนอื่นๆ ทั้งนี้เพราะมักจะมีผู้คนพากันมาพบ ปรึกษาปัญหาความทุกข์ร้อนต่างๆบ้าง มาถามข้อสงสัยในหลักธรรม ทั้งทางปริยัติปฏิบัติบ้าง ต้นเหตุที่พากันมาถาม ส่วนใหญ่มาจากการอ่านหนังสือจากความทรงจำนั่นแหละ อ่านแล้วก็คิดเอาว่า ข้าพเจ้าคงมีความรู้มากมายปราดเปรื่อง มีเรื่องอะไรก็พากันมาหา ส่วนตัวข้าพเจ้าเอง ความที่ต้องการชักชวนให้เขาประกอบกุศลกรรมต่างๆ เพราะช่วยงานพระศาสนาบ้าง ทำบุญเป็นเสบียงติดตัวพวกเขาเองบ้าง ช่วยให้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้บุญในฐานะให้ธรรมะเป็นทานบ้าง ทำธรรมเทศนามัยกุศล หรือได้อนุโมทนาในการทำบุญของพวกเขาบ้าง จึงต้องนั่งประจำอยู่ตรงนั้นแยกห่างจากคนอื่น มิฉะนั้นจะทำความรำคาญให้กับบุคคลอื่น เพราะบางคนมีปัญหาและคำพูดที่น่ารำคาญจริงๆ พูดวกวนซ้ำซากเวียนไปเวียนมา ฟังแล้วมึนศีรษะไปตามๆกัน วันนั้นหลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว เด็กสาวอุบาสิกาของวัดผู้หนึ่ง พาเด็กหนุ่มซึ่งมีอายุอ่อนกว่าเธอเล็กน้อยมาหาข้าพเจ้า เมื่อพากันนั่งลงตรงหน้า เธอพูดว่า ป้าคะ หนูพาน้องคนนี้มาพบป้า เขายังไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับการเข้าวัดหรอกค่ะ แต่หนูเห็นว่าเขาน่าจะเป็นกำลังให้พระศาสนา เพราะดูเป็นคนเฉลียวฉลาด หนูจึงพาเขามากราบป้า เผื่อป้าจะพูดอะไรให้เป็นข้อคิดกับเขานะคะ ข้าพเจ้าเงยมองหน้าเด็กหนุ่มคนนั้นเต็มตา แล้วต้องชะงักอยู่ครู่ใหญ่ เป็นเด็กมีบุญเก่ามามากจริงๆ รูปร่างสมส่วน ใบหน้าหล่อเหลาไม่มีที่ติ ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้า คิ้ว ตา จมูก ปาก ได้สัดส่วนกันไปหมด แถมยังผิวคล้ำนิดหน่อย แบบลักษณะผู้ชายไทย เมื่อพิจารณาถี่ถ้วนแล้ว ข้าพเจ้าก็พูดขึ้นว่า คุณนี่น่าเป็นห่วงจริงๆ ชีวิตคุณถ้าจะให้ปลอดภัย ต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรม ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีชีวิตธรรมดาเหมือนชาวโลกทั่วไปไม่ได้ ถ้าไม่เข้าวัด ตายแล้วคุณต้องตกนรกแน่ๆ ผู้ฟังฟังแล้วก็ทำหน้าเสีย แต่ก็ไม่กล้าซักถามอะไร เพราะเพิ่งรู้จักข้าพเจ้าเป็นครั้งแรก ก็ถูกทักทายอย่างไม่เป็นมงคลเสียแล้ว อุบาสิกาที่มาด้วยอดรนทนไม่ได้จึงถามแทนว่า ทำไมคุณป้าว่าเขาตายแล้วต้องตกนรกล่ะคะ เขาเป็นคนมีความประพฤติดี ไม่ทำบาปเลยค่ะ พร้อมกับมองด้วยสายตาที่ท้วงติง ข้าพเจ้ารู้ทันจึงหัวเราะเบาๆ นี่ป้าไม่ได้ดูในทั้งในทางในหรอกนะ ดูด้วยตาเนื้อนี่แหละ รูปหล่ออย่างนี้อยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปเกี้ยวผู้หญิงคนไหนหรอก ผู้หญิงวิ่งมารุมเป็นกระบุงเลยเชียวแหละ ไม่เชื่อถามเจ้าตัวดูสิ หน้าตามีกังวลอย่างนี้น่ะ ไม่มีเรื่องอื่นหรอก มีเรื่องเดียว ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะรักใครดี รักคนนี้ก็สงสารคนโน้น รักคนโน้นก็เห็นใจคนนั้น ตอนนี้กำลังมีกลุ้มเรื่องนี้อยู่จริงไหม ข้าพเจ้าหันถามเด็กหนุ่ม ซึ่งยิ้มรับแห้งๆ พร้อมกับตอบรับคำ ครับ ผมกำลังเป็นอย่างที่คุณป้าบอกเลยครับ กำลังกลุ้มจริงๆ นี่แหละที่ป้าต้องยืนยันว่าเพราะรูปหล่ออย่างนี้จะต้องตกนรกแน่ๆ ป้าจะอธิบายให้คุณฟังนะ แล้วก็คิดตามไป ว่าที่ป้าพูดนี่จริงหรือเปล่าสมเหตุผลไหม ขนาดยังเป็นหนุ่มไม่เต็มตัวเลย เพิ่งเป็นนักศึกษาปีต้นๆเท่านั้น ผู้หญิงยังตอมกันหึ่งขนาดนี้ ถ้าเรียนจบมีงานมีการทำ จะยิ่งถูกตอมกันขนาดไหน ทีนี้ตอนเป็นโสดนั่นน่ะ คุณจะให้ความหวังแก่ผู้หญิงคนไหน หรือให้ไว้หมดทุกคนก็ได้ คุณมีสิทธิ์ทำได้ ก็แค่ชอบพอรักใคร่กัน เราไม่ได้ไปล่วงเกินอะไรเขา จัดหลีกให้ดีๆหน่อยก็พอไม่มีเรื่อง แต่เมื่อไรคุณตัดสินใจแต่งงานไปกับใครคนใดคนหนึ่ง คุณจะกลายเป็นคนมีเจ้าของแล้ว ทีนี้ป้าขอยืนยันอีกครั้งเถอะนะหนู หุ่นอย่างคุณเนี่ย จะให้มีเจ้าของ แล้วยังไง ผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่สนใจหรอก ก็ ก็เขาหลงไหลคุณนี่ เขาก็ยอมเป็นเมียน้อย คนที่เท่าไหร่ก็ยอม หนำซ้ำไม่ต้องให้เงินเลี้ยงดูเขาหรอก เขาก็ยอม ดีไม่ดีช่วยทำมาหากิน หาเงินมาให้คุณใช้ด้วยซ้ำไป เมื่อเขายอมทุกอย่าง มองทางโลกแล้ว คุณมีแต่กำไรรูปเดียว คุณไม่ใจอ่อนหรอ ยิ่งคุณเป็นคนใจดีมีเมตตาอย่างที่เป็นอยู่นี่ คุณต้องเสียท่าเข้าวันหนึ่งจนได้ แล้วความหล่อที่มีอยู่เนี่ย มันก็อยู่กับคุณหลายปีเหมือนกัน อาจจะเป็นสิบยี่สิบปี เพราะผู้ชายแก่ช้า ไม่รู้คุณจะต้องผิดศีลข้อกาเม ในวงเล็บศีลข้อสามกี่ครั้งกี่หน ผิดศีลข้อนี้มันโยงไปถึงศีลข้อสี่ ต้องโกหกภรรยาตัวจริง ดีไม่ดีผิดไปถึงข้อสอง ต้องยักยักยอกทรัพย์จากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่ง ไม่พอใช้หนักเข้า เพราะหลายเมียเข้าก็มีลูกหลายคน เลยต้องทุจริต คอร์รัปชันในหน้าที่การงาน งานดีสุจริตก็มีรายได้รายได้น้อยไม่พอใช้ ต้องไปทำอาชีพที่รวยง่ายๆ เช่นเรื่องอาชีพเกี่ยวกับปาณาติบาต ทำฟาร์มกุ้ง หอย ปูปลา หมู วัว เห็นไหม แค่นี้ก็แบกนรกไปไม่รู้กี่ขุมแล้ว หรือคุณจะเถียงว่าคุณรักเดียวใจเดียว หัวเด็ดตีนขาดยังไง ไม่มีทางนอกใจเมีย ไหนตอบยืนยันให้ป้าฟังหน่อยเถอะ ป้าจะได้รู้ว่าตัวเองทายผิด หนุ่มรูปหล่อยิ้มอายๆ แต่ก็กล้าตอบ ทำให้คนที่ฟังอยู่ด้วยหลายคนนึกนิยม คุณป้าพูดถูก ผมตกนรกแน่ๆ ผมใจไม่เข้มแข็งจริงๆ สงสารเขาหมดทุกคนเลย เพราะแต่ละคนก็ดีกับผมทั้งนั้น ผมชักกลัวแล้วครับ คุณป้าช่วยแนะนำผมหน่อย ชีวิตผมจะทำยังไงดี ข้าพเจ้าตอบพร้อมอธิบายให้เห็นว่า ตัวของเด็กหนุ่มผู้นั้นเป็นผู้มีบุญเก่าที่กระทำไว้ในชาติปางก่อนมาก จะต้องเป็นผู้เคยรักษาศีลมาบริสุทธิ์อย่างดียิ่ง อานิสงส์ของศีลทำให้เขาเกิดมา ได้รูปร่างที่สวยงาม อานิสงส์ของทานทำให้เขาเกิดในครอบครัวที่มีอันจะกิน และ และต้องเคยเจริญภาวนาบารมีไว้ด้วย จึงได้เป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้ นอกจากมีบุญเก่ามากแล้ว บุญนั้นยังบันดาลให้พบโชคมหาศาลสมบัติอันยิ่งใหญ่ ได้เกิดในเวลาที่ยังมีพระพุทธศาสนาอยู่ เกิดในประเทศที่มีพุทธศาสนาเผยแผ่ และตนเองมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน เกิดในครอบครัวที่นับถือศาสนาพุทธไม่มีใครขัดขวาง สำหรับตนเองยังได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีอวัยวะทุกอย่างบริบูรณ์และมีสัมมาทิฏฐิ ทั้งหกประการนี้ถือเป็นมหาสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่ได้พบ ข้าพเจ้าพูดตบท้ายต่อไปอย่างจริงจังว่า ถ้าป้าเป็นคุณ ป้าจะไม่ยอมเสียโอกาสวิเศษอันนี้ จะศึกษาและปฏิบัติตามและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ป้าจะรีบสร้างบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ ไม่นั่งสนใจเป็นห่วงเรื่องผู้หญิง สนใจแล้วก็ต้องไปแต่งงาน แต่งงานแล้วก็มีลูก นั่งเลี้ยงลูก ลูกโตก็นั่งเลี้ยงหลาน แล้วก็แก่ ก็ตาย ไม่ได้อะไรไป ดีไม่ดี ขาดทุนย่อยยับ ผิดศีลตกนรก เป็นป้านะ ป้าจะไม่เอาหุ่นหล่อๆอย่างนี้มาล่อให้ผู้หญิงหลงรักหรอก ป้าจะเอาหุ่นนี้ไปบวชเป็นพระ เป็นพระภิกษุหนุ่มรูปงามน่ะ ใครเห็นก็ศรัทธา เหมือนหลวงพ่อของเราไงล่ะ ใครเห็นก็ต้องสะดุดใจว่า ในพระพุทธศาสนาภาคปฏิบัตินี้ ต้องมีอะไรดีแน่ๆ อยู่ไม่งั้นคนรูปหล่อขนาดนี้ไม่เสียสละอุทิศชีวิตให้พระศาสนาหรอก เอารูปงามๆของคุณมาชักจูงคนให้เข้าหาพุทธศาสนา ให้เขาได้ประกอบกุศลกรรม ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือจะเอารูปงามๆนี้มาหลอกล่อให้ผู้หญิงหลงไหล เป็นไปทำให้เราทำบาปตายแล้วลงนรกอย่างไหนดีกว่ากัน คุณบวชแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย สั่งสอนอบรมผู้คนได้ง่าย ตายแล้วก็ไปสุคติ กับมีชีวิตครองเรือน ตายแล้วไปอบายภูมิ ถ้าเลือกไม่ถูก ก็บรมโง่แล้วคุณเอ๋ย อีกฝ่ายนั่งหน้านิ่วขมวดฟัง คงจะไม่เคยมีใครว่าเขาด้วยคำแรงๆอย่างนี้ โง่คำเดียวไม่พอ ต้องเติมคำว่าบรมเข้าไปให้หนักแน่น นิสัยของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ เสียหายมานานแก้ไขไม่สำเร็จ สอนใครไม่ใคร่อ่อนหวาน คอยแต่จะใช้มีดใช้ขวานผ่าตัดเสียร่ำไป เด็กหนุ่มรูปหล่อคงนี้คงเคยได้รับแต่คำพูดอ่อนหวานจากคนอื่น เมื่อถูกข้าพเจ้าพูดด้วยถ้อยคำประเภทเผ็ดๆ จึงค่อนข้างงุนงง เพื่อทำให้บรรยากาศคลายเครียด ข้าพเจ้าจึงเล่าอานิสงส์ของการบำเพ็ญเนกขัมมะว่า เป็นประโยชน์มากมายต่อชีวิตในชาติปัจจุบันและอนาคต ภายภาคหน้าอย่างไร ตนเองมีอานิสงส์ถึง หกสิบสี่ มหากัป มหากัปหนึ่งหนึ่งยาวแค่ไหน ตลอดเวลาเหล่านี้จะมีโอกาสสร้างบารมีต่อเนื่องกันไป นับเป็นกำไรชีวิตอย่างยิ่ง ดีกว่าไปตกนรกเป็นกัปกัป เกิดมาเป็นผู้ชายไม่ได้บวชก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่ ถูกรางวัลที่หนึ่งนับจำนวนไม่ถ้วน แต่ไม่เคยไปไปขึ้นเงินเบิกมาใช้ ป้าเป็นผู้หญิงเป็นเพศอาภัพบวชไม่ได้ ในวงเล็บ เพราะสมัยนี้ไม่มีการบวชภิกษุณีกันแล้ว ระเบียบการบวชภิกษุณีต้องมีพระภิกษุเป็นพยานทั้งสองฝ่าย คือทั้งที่เป็นเพศชายและเพศหญิง เมื่อพระภิกษุณีไม่มีผู้บวชตั้งแต่สมัยพุทธกาลล่วงไปห้าร้อยปีนู้น จึงเป็นอันสิ้นสุดการบวชภิกษุณีกันไป เหลือแต่ผู้ชายเท่านั้นที่บวชเป็นภิกษุได้ ป้าได้แต่เสียดายแทนพวกคุณจริงๆ โง่จริงๆ ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไม่ยอมไปเบิก ยอมเป็นคนจนบุญ อยากรวยบาป เมื่อเห็นว่าให้คำแนะนำต่างๆ อย่างดุเดือดมาพอสมควร ข้าพเจ้าขอให้เขานำไปคิดไตร่ตรองดูเอาเอง ท่านผู้อ่านอาจนึกไม่ถึง เด็กหนุ่มผู้นั้นได้มาวัดตลอดอย่างสม่ำเสมอจนทุกวันนี้ มาช่วยงานด้านต่างๆของวัดอย่างขยันขันแข็ง ข้าพเจ้าเห็นเขาช่วยจนกระทั่งถีบรถสามล้อ ขนของใช้นำไปไว้ตามสถานที่ต่างๆ เห็นแล้วข้าพเจ้าแอบดีใจอย่างเงียบๆ เจ้าประคุณเอ้ย ขอให้วงการพุทธศาสนาได้พระภิกษุรูปงามอีกสักองค์มาช่วยงานเถิด แล้ววันหนึ่ง บิดามารดาของเด็กหนุ่มได้มาหาข้าพเจ้าที่วัด กล่าวขอร้องว่า แต่เดิมก็กลัวลูกชายจะเจ้าชู้เหลวไหล เห็นเข้าวัดได้ก็ดีใจ แต่ตอนนี้เข้ามากเกินไป ไม่ใคร่ยอมไปเรียนที่มหาลัยเสียแล้ว เกรงจะสอบตก ขอให้คุณป้าพูดให้ไปเรียนหน่อย ข้าพเจ้าจำได้ว่า จำได้ว่าข้าพเจ้ารับคำเรื่องการศึกษาทางโลกนับเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ถ้าพระภิกษุผู้มีหน้าที่ประกาศพระศาสนา มีความรู้เป็นบัณฑิตทางโลกก่อนมาบวช เมื่อทำการสั่งสอนอบรมผู้คน ท่านมักได้รับความเลื่อมใสและการยอมรับ ถ้ามิฉะนั้นแล้ว พวกมิจฉาทิฏฐิบางคน มีใจดูหมิ่นว่าพระภิกษุนั้นๆเป็นคนโง่ เรียนทางโลกไม่ได้จึงหนีมาบวช คิดดูถูกเสียก่อนดังนี้ก็ไม่สนใจทำตามคำสั่งสอน ด้วยความจำเป็นอย่างนี้ ข้าพเจ้าจึงมักขอร้องบรรดาผู้ที่สนใจในทางธรรม ขอให้เล่าเรียนอย่างน้อยให้จบปริญญาตรีทางโลกก่อน ท้ายที่สุดข้าพเจ้าได้พบหนุ่มน้อยที่เล่าถึงนี้อีกราวกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขามาขอคำแนะนำว่า ทำยังไงดีครับป้า พ่อกับแม่ผมไม่ยอมเข้าวัดสักที ท่านยังประมาทในชีวิตกันอยู่ทั้งคู่เลยครับ ช่างเป็นความรักของลูกที่มีต่อพ่อแม่ที่น่าชื่นใจแท้ ข้าพเจ้าแนะนำให้ตามสมควร แต่ไม่ลืมย้ำหนักแน่นว่า เราทุกคนต้องเป็นห่วงตัวเองให้มาก พยายามสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้มากที่สุด ตั้งแต่อยู่ในความดี พอสมควรเสียก่อน แล้วค่อยเป็นห่วงใครๆ เพราะสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้อื่นเกิดศรัทธาได้ง่าย โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ถ้าใจเป็นห่วงเป็นกังวลใครต่อใครอยู่ตลอดเวลาแล้ว จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรม นี่คือเรื่องการคิดเป็นคิดได้ของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง